ขาวคันเดียวนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook Admire Bangorcar Center และสาวยก YouTube Admire Car Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับไลฟ์สดของ Admire นะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ ตอนนี้ทุกท่านนะคะกำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ที่โชว์รูม Admire Bangorcar Center ค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะ อยู่ระหว่างจรัญสนิทวงศ์ 89-91 ค่ะ เยื้องกับโรงพยาบาลยันฮีค่ะ ก็ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เผื่อใครนะคะกำลังมองหานะคะ BMW X1 นะคะ คันสีขาวคันนี้ค่ะ Admire มีเข้ามาแล้วนะคะนะเดี๋ยวติ๊กขอแนะนำวิธีการกดไลค์กดพอเข้ามาถึงหน้าแรกแล้วก็กดแชร์เข้าไปนะคะ หรือว่าแล้วก็กดเขียนโพสต์นะคะ แล้วก็แชร์นี่เผื่อใครที่กำลังมองหานะคะ หรือว่าจะแชร์ไปในกลุ่มก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามนะคะ อยากจะถามเกี่ยวกับรถ X1 นะคะ สามารถสอบถามกันเลยเข้ามาสดๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กแล้วก็ทีมงานนะคะ พร้อมที่จะตอบคำถามให้กับคุณลูกค้าค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะกับ BMW X1 นะคะ S-Drive 1.8 X-Line ปี 2014 นะคะ คันนี้ค่ะเป็นเครื่อง 2,000 ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะคะ Power Turbo 4 สูบ 150 แรงม้าค่ะ นี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะคะ ขึ้นชื่อว่า X-Line ค่ะ ความพิเศษของเขาเนี่ยต้องพิเศษอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่น X-Line X-Line เนี่ยเขาก็จะออกแบบนะคะให้ โดยเฉพาะชุดตกแต่งนะคะ หรือว่าเบาะภายในต่างๆเนี่ยเขาจะมีความหรูหรามากขึ้น ใช่ ปกติ X1 ที่เราเห็นเนี่ยก็จะออกแนวสปอร์ตนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ชอบความสปอร์ตเนี่ย X-Line เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยค่ะ มาพร้อมกับ แม็ก 18 นิ้วค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะมายางใหม่ด้วยค่ะ ยางปี 17 ค่ะ เขาเรียกว่าเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดนะคะ คล่องตัวคล่องแคล่วนะคะ แต่ว่าการขับขี่เนี่ยจะบอกว่านุ่มนวลมากๆเลยค่ะสำหรับตัว X-Line เดี๋ยวเราให้ดูมุมมองกับทางนี้ก่อนนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่านอกเมืองนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวขนาดเล็กๆนะ ไปได้หมดเลย มีลูกเล็กหรือว่าลูกกำลังโตลูกไปโรงเรียนนะคะ ตอบโจทย์หมดเลยค่ะ พอนั่งได้ถึง 4 ที่นั่งนะคะ หรือว่าใครที่มีเบบีนะคะ ภายในรถก็จะมีคาร์ซีทให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราดูรอบคันกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เมื่อกี้ก่อนเปิดรายการมานะคะ ใครอาจจะดูไม่ทันนะคะ ดูไปพร้อมๆกับไลฟ์สดของเราได้เลยค่ะ เราให้ดู แม็กก็จะมีโลโก้ของ BMW ด้วยค่ะ นี่ ใครมีคำถามสงสัยนะคะ อยากสอบถามนะคะ สอบถามได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี 14 เป็นปี 14 นะคะ จัดได้ว่าเป็นคันเดียวเลยที่ยังมี BSI เหลืออยู่นะคะ ส่วนใหญ่ปีนี้รุ่นนี้นะคะ BSI เนี่ยก็จะหมดประมาณเดือนสิงหาแล้ว แต่ว่าคันนี้ค่ะ BSI เนี่ยยังคงเหลือถึงสิ้นปีเลยค่ะ เหลือถึงวันที่ 11 เดือนธันวาปี 61 เลย แล้วก็ประวัติ service เขาดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปดูภายในเดี๋ยวให้ดูประวัติ service เขาก่อนค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นประวัติ service ของเขานะคะ แต่ละระยะ ก็จะมีในข้อมูลเยอะเยอะกว่านี้ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถเข้ามาขอข้อมูลในช่องทาง LINE แอดของเราได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็น X-Line เนี่ย ความพิเศษของเขาอย่างที่ติ๊กได้บอกไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะเพิ่มความหรูหรามากขึ้น ติ๊กจะพาเข้าไปดู นี่พอเข้ามานะคะ ไล่ตั้งแต่แผงประตูเข้ามาเลยค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แล้วเป็นสีอัลมอนด์เบจด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูหรือว่าเบาะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของ X-Line ค่ะ เป็นความพิเศษของเขาเป็นรุ่นเฉพาะของเขานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูและ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ไล่ เดี๋ยวให้กล้องให้ภาพไหลไปก่อนนะคะ ภาพไหลไป
ภายในก็จะดูแบบ
คัน
เรียบหรูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เรียบหรูค่ะ เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีเพดานที่สูงมากเลย คือนั่งนี่ไม่ต้องกลัวหัวติดเลยค่ะ ใครจะตัวสูงอะไรยังไงนะคะ ไม่ต้องกลัวหัวจะติดด้านบนเลย บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ X1 เนี่ยขนาดเล็กไปไหมนะคะ แต่ได้พอลองมานั่งแล้วนะคะ จะรู้เลยว่ากว้างขวางเหมือนกันค่ะ
แล้วอยากบอกว่าคันนี้คือขับดีมากๆนะครับรุ่นนี้
ขับดีมากๆใช่ไหม
คือการออกตัวเนี่ยดีมากๆเลยครับ
ลูกค้าถามราคามาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวบอกนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆนะคะ 60,000 กว่าโลค่ะ และที่สำคัญเนี่ยมีประวัติ service ตลอดเลยค่ะ service ล่าสุดนะคะ วันที่ 10 service ล่าสุดที่ 65,000 โลนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 67,000 โลเท่านั้นเองค่ะ
อืมถือว่าน้อยมากๆนะครับ
น้อยมากๆค่ะ แล้วก็ด้านเบาะของเขาก็จะมี memory ถึง 2 จุดเลยด้วยกันค่ะ เป็นรุ่นที่มีความพิเศษมากๆเลยนะคะ วิธีการใช้งานก็ง่ายนะคะ ฟังก์ชันนี่เห็นไหม กาบบันไดยังเป็นรุ่น ยังเขียนว่าติดว่า X-Line เลยนะคะ ฟังก์ชันอะไรอะไรก็ใช้งานง่าย ตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมไฟด้านหน้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟสูง พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะ ตรงกลางก็จะคอนโซลหน้า นี่ก็จะเป็นปุ่มให้ความบันเทิงต่างๆนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ คันนี้
ตรงกลางน่าจะเป็นลายไม้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นลายไม้ด้วยให้ความรู้สึกหรูหรามากๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าเข้ากันมากๆเลยนะกับลายไม้กับ่
ใช
รูปเบาะของเขาเป็นสีเดียวกันเลย
ใช่ ค่ะ แล้วเป็นสีรุ่นเฉพาะด้วยเป็นสีอัลมอนด์เบจนะคะ
อืม
นี่ เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังกันก่อนค่ะ นี่ ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะมีคาร์ซีทด้วยนะคะ ใครที่มี baby นะคะ มีให้ถึง2จุดเลยด้วยกันนะคะ เผื่อมีลูกแฝดนะคะ โอ้โห ให้ล้นๆเลย นะคะ ก็หากใครที่กำลังมองหา SUV สไตล์ยุโรปค่ะ ขนาดพอดีคล่องตัวเนี่ย บอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ลืมบอกไปว่าคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ถึง 6 สปีดเลยนะคะ และที่สำคัญ บางคนอาจจะอยากทราบอัตราการเฉลี่ยใช่ไหมคะ ก็ประมาณ 12-13 กิโลลิตร แล้วก็ยังรองรับ E20 ด้วยค่ะ
อืม
นี่ใครอาจจะเพราะว่าคันนี้เป็นเบนซินนะคะ เป็นเครื่อง twin turbo 4 สูบเบนซินนะคะ นอกจากจะเติมเบนซิน 91 95 โซฮอได้แล้ว ก็ยังเติม E20 ได้อีกด้วย โอเค
ภายในดูเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ เพราะคันนี้มาในเลขไมล์ที่น้อยมากๆเลยค่ะ เพียง 67,000 โลเท่านั้นเอง ดูเพดานด้านบนค่ะ เดี๋ยวติ๊กลองนั่งให้ดูดีกว่า จะบอกเลยว่าพอนั่งเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ติดอย่างแน่นอน ดูสิคะ โอ้โห พื้นที่เหลือๆเลยนะคะ ด้านบน
ติ๊กสูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ 161 62 ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ ใช่ ไม่ติด
ถึงผู้ชายสูงประมาณ180ก็ยังนั่งได้ใช่ไหมฮะ
นั่งได้ค่ะ แล้วก็พื้นที่เหลือเยอะมากๆเลย ดูพื้นที่หัวเข่า เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ พื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ โอ้ เปิดง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ โอเค ด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นยางรันแฟตนะคะ ก็จะไม่มียางอะไหล่ที่เพิ่มเข้ามา เดี๋ยวติ๊กจะลองพับเบาะให้ชมดีกว่าค่ะ
ครับสาธิตการพับเบาะนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้เห็นช่องการเก็บสัมภาระนะคะ
ก็เป็นการพับเบาะแบบแยกเป็น3ตอนนะครับสามารถพับได้
ใช่แยกเป็น 3 ตอนเลย
ครบเลย
ตอบโจทย์ทุกการใช้งานมากๆเลยค่ะ เก็บสัมภาระเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระเข้าไปนะคะ
แบบนั่งกันมา2คนอันนี้ก็สามารถเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้อีก
อ๋อ ใช่ เผื่อตรงกลางอาจจะเป็นของยาวนะคะ อาจจะเป็นร่มไปปิกนิกอะไรอย่างนี้
อืม
ก็สามารถพับได้เฉพาะตรงกลางก็ได้นะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ ดูติ๊กดู โอ้ก็จะมีที่ชาร์จ หมายถึงปลั๊กข้างหลังด้วยค่ะ เดี๋ยวให้กล้องซูมแผนตรงนี้ นี่ มีที่ชาร์จไฟด้านหลังด้วย โอ้โห แอบมีนะคะเนี่ย ถ้าไม่สังเกตนี่จะไม่เห็นเลย ด้านหลังก็คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ 2 จุด เนาะใครที่อาจจะเบื่อเบื่อแล้วนะคะ รถฝั่งเอเชียอาจจะอยากมาลองรถ ยุโรปดูบ้างนะคะคันนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคันเริ่มต้น
ใช่ เป็นคันเริ่มต้นที่ดีในการ
ที่ดีนะครับ
จะลอง
ใช่ลองรถยุโรป
รถยุโรปนะคะ ที่ราคาเนี่ยไม่สูงมากนักนะคะ เพราะคันนี้เรียกได้ว่าประหยัดมาเป็นล้านเลยค่ะ เพราะว่า ป้ายแดงเนี่ยออกห้างมาเนี่ย2,199,000 บาทนะคะ เดี๋ยวบอกราคาของแอดไมล์ก่อนนะคะ แอดไมล์ค่ะขายอยู่ที่ 1,190,000 บาทค่ะ ดาวเพียง 200,000 บาทเท่านั้นนะคะ และคันนี้เป็นปี 14 ด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีประวัติดี ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ หรือมีบัตรเครดิตนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้ได้ค่ะ
ที่สำคัญยังมี BSI เหลือด้วย
BSI นะคะใช่ BSI เหลือถึงสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่ BSI จะหมดเนี่ย ลูกค้าสามารถเข้ามาในทาง s m i ได้ เดี๋ยวเราดูแลในเรื่องของการเคลมให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปรอที่ศูนย์เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ สามารถแอดไลน์มาที่ @admirecar นะคะ หรือว่าจะเข้ามา inbox ค่ะที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ติ๊กขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ